สวัสดีครับ Mongkol Channel ครับ วันนี้มา นาน้องชายครับผม ครับ นอนเฝ้านาเลี้ยงบ่อปลาครับผม ครับ บรรยากาศเที่ยงๆ หลังจากที่ไปยามด่างมาจากนา เหลือแต่ปลาเข็งน้อยครับผม ครับ บ่อปลา มาเอาปลาน้ำหนองจักโล ไปก้อยครับผม เป็นบ่อน้อยๆครับ ประมาณที่แต่ว่าปล่อยปลาเป็น 2-3 หมื่นตัวนั่นแหละ เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าแล้ง ฝนมาหล้าครับ ครับ คลองรอบหนอง ครับ นอนเถียง ผมมานอนทุกมื้อ อันนี้มันไข่บ่ผม เลี้ยงไก่ครับผม นี่ครับ ไก่ นี่ก็คอกงัวครับผม น้องชายมานอนเฝ้าทุกมื้อครับ เป็นบ่อน้อยรอบหนองไปเลยครับผม ครับ บ่อน้อย แล้วก็จะมีบ่อใหญ่ นะครับ มันเป็นไก่พันไข่ครับผม ไก่พันไข่ครับ บ่อก็บ่กว้างอยู่ครับ บ่อกว้างอยู่ ใครต้องการปลา ปลาได้เลยครับ นี่ก็มาเอาน้ำน้องชายไปลาบก้อย โอ้ ข่าสวยงามเลย เดี๋ยวจะเอาข่าไปปลูกพร้อม ข่าตัวนี้เป็นไข่ปลูกพร้อม เอ้ย ครับ บ่อหนึ่ง โอ้ พริก พริกเพิ่งมาปลูกครับเนี่ย มาปลูกเนี่ยพริกเนี่ย โอ้โห เพิ่งมาปลูกเกิดหน่วยงามๆเลยครับผม พร้าว ก็จะประมาณนี้ครับผม เนื้อที่ก็ประมาณ อาจจะ 2-3 ไร่มั้งครับ คิดว่านะ ครับ ตัว ครับ สุด หนอง ครับ อันนี้ก็เป็น ของใหญ่ ครับ โอ้โห ต้นสะเดาต้นนี้ครับ บ่ต่ำกว่า 30-40 ปีครับเนี่ยต้นนี้ บอกได้เลยเนี่ย ถ้าเกิดมาแต่สมัยหน่อยอะเจอเลย เนี่ยต้นนี้จำได้ครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรอวะ โอ้ย งัวมันล้มกล้วยอยู่นี่ โอ้ ครับ งัวมันล้มต้นกล้วยเลย ครับ จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะเมนูคือก้อยปลาใส่มดแดงครับมื้อนี้ เพราะน้อง เอาให้แล้วเรียบร้อยแล้ว หว่านแหเรียบร้อยแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับ